หลังจากที่สถาบันฝึกสอนทักษะและบุคลิกภาพ Muse by Metinee เว้นว่างจากการจัดแฟชั่นโชว์ไปถึง 3 ปี ล่าสุดลูกเกดเมทินีจึงได้จับมือกับเซ็นทรัลเวิลด์จัดงาน Muse by Metinee x centralwOrld Showcase The Fashion Citizens 2022 งานนี้ขนทัพนายแบบนางแบบ พร้อมด้วยบรรดาเซเลบริตี้คนดังที่เป็นขบวนลูกศิษย์ของ Muse by Metinee รวมกว่า 150 ชีวิต ร่วมเดินบนรันเวย์ยาวกว่า 80 เมตร
วันนี้นะคะก็จากที่เราไม่ได้จัดแฟชั่นโชว์มา 3 ปีนะคะสำหรับ Muse by Metinee วันนี้ก็เลยได้จัดแล้วนะคะ ก็ พอเราไม่ได้จัดมาแล้ว 2-3 ปีเนี่ยนักเรียนเราก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ รวมกันแล้ว 2 โชว์เนี่ย150 คนค่ะ ปกติแล้วเนี่ย สองโชว์ก่อนหน้านี้ที่ Muse จัดเนี่ย นักเรียนเราเนี่ยประมาณ 80 กับ 100 นิดๆนะคะ โชว์แรกกับโชว์ที่ 2 แต่ครั้งนี้รวมลูกศิษย์ทุกคนเลยนะคะคือ 150 นี่ก็คือจะความแตกต่าง แล้ว 2 ครั้งก่อนหน้านี้เราต้องจัดในโรงแรม แต่ครั้งนี้เรามีโอกาสได้จัดที่ Central World ซึ่ง ก็มันเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าเด็กๆได้เดินต่อหน้าคนแบบจำนวนเยอะมาก ซึ่งสำหรับนักเรียนที่ มีปัญหาเรื่องของความมั่นใจ นะคะ ก็ถ้าเขาผ่านด่านตรงนี้ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีกับเขามากๆเลยอ่ะใช่ก็มีตั้งแต่อย่างอายุเด็กสุดก็5 ขวบ นะคะ อายุมากสุดก็50 58ค่ะ ใช่ค่ะคือลูกศิษย์ของมิวตื้นตันจริงๆเลยค่ะ happy มากๆ เพราะว่า จะมีนักเรียนที่จบไปแล้ว แล้วก็ไปแล้ว แล้วก็ห่างในการ ได้มาทบทวนกัน แล้ววันนี้ก็เดินได้ดีมากๆ ทุกคนเนี่ยดีมากๆเลยแบบมาแล้วแบบจัดเต็มมากเลยค่ะ รู้สึก happy เพราะโจทย์ที่ให้วันนี้คือเป็นนางแบบ อย่างนางงามก็ยังมีความเป็นนางงามอยู่เพราะเราบอกว่าวันนี้อยู่ต้องมาโชว์ตัวเองนะคะ แต่ก็สำหรับน้องๆที่แบบไม่เคยเดินแบบมาก่อนเนี่ยรู้สึกดีใจมาก โอ้ยรู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจมากที่ลูกศิษย์หลายๆคนได้ไปเวทีนะคะ ต่างประเทศอันดับโลกนะคะ อันดับอินเตอร์ ก็รู้สึกดีใจ รู้สึกภูมิใจอย่างที่เกดบอกกันนะคะ คือสำหรับเกดเนี่ย ความสำเร็จของลูกศิษย์คือรางวัลของครูนะคะ เราไม่ได้คิดเลยนะคะว่าเราจะแบบ ต้องการอะไรมากกว่านี้นะคะ เกดรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เกดควรจะ ให้กับสิ่งที่เกดเก็บเกี่ยวมา ให้กับรุ่นใหม่อะค่ะก็เลยเนี่ยตอนนี้รูปแบบโตขึ้นมาก ตอนนี้ Muse เนี่ยนอกจากมีสอนเดินปรับบุคลิกภาพแล้วนะคะ ก็จะมีฮิปฮอปมีเคป๊อปนะคะ มีการแสดง มีเรียนเต้นลาตินนะคะ แล้วก็มี music ด้วยนะคะ เปียโนกลองอะไรอย่างนี้ค่ะปกติแล้ว
ตอนนี้งานพี่เกดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเกดจะอยู่ที่โรงเรียนแล้วเกดอาจจะเข้าทุกคลาส
ครับ
เกดเหมือนกับว่าจะมาตรวจงาน <laughs> เหมือนเป็นครูใหญ่อะค่ะ ก็คือครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะสอน แล้วเกดก็จะเข้ามาแล้วก็ให้รายละเอียด ตบนะคะ ตรงไหนที่เกดดูเพราะเกดเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดมาก แล้วก็ในเรื่องของ mindset เนี่ยก็จะมาจากเกดในเรื่องของวินัย การตรงต่อเวลา การมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยอยากขยายมาก อยากขยายมากๆเลยกำลังหา partner อยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เกดใฝ่ฝันว่า วันหนึ่งอ่ะ Muse by Metinee เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่า School of Art จะเป็นส่วนรวมที่ทุกอย่างเกี่ยวกับ art ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบนะคะประกวดนางงาม music นะคะ ถ่ายรูปดีไซน์ เต้น เกดอยากจะให้ Muse เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า School of Art ก็เลยใครที่มีvision วิสัยทัศน์เหมือนเกดนะคะ เกดกำลังหา partner อยู่ ที่มีวิสัยทัศน์เหมือนเกดนะคะ เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เกดอยากจะทำจริงๆ เกดรู้สึกว่าเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เกด born to be ที่จะมาทำค่ะ
มันมีไหมครับที่แบบว่ามาชวนเราในแบบไปเปิดที่ตามแบบจังหวัดใหญ่ๆตามภาคเหนือภาคอะไรอย่างเงี้ย
มีทาบทามเข้ามานะคะ
เออ
แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราก็ได้แค่ไป Muse on Tour ก็ไปจัดคอร์สสั้นๆที่ไปหลายๆที่ใช่
อ๋อไปสัญจรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ก็มีอยู่ค่อนข้างอยู่หลายจังหวัดที่ชักชวนไปนะคะ แต่ว่าเกดอยากปั้นให้ Muse by Metinee อย่างที่บอกนะเป็น Muse School of Art ก็เลยยังไม่กล้าที่จะขยายแฟรนไชส์นะคะอะไรเงี้ยเพราะว่านักเรียนก็อยากจะเรียนกับลูกเกดก็เลยตอนนี้ยังต้องถ่ายละครอยู่ค่ะ
เออครับ
<laughs> ก็เลยยากปลีกตัวไปยากค่ะ ก็เลยยังไม่กล้าใช่
ครับ
สิ่งแรกเลยนะคะ อยากจะขอบคุณนะคะ Central World แล้วก็ Central พัฒนาที่เป็น partner ที่ดีของ Muse by Metinee นะคะ ที่ร่วมเป็น partner ในวันนี้สำหรับน้องๆนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่รู้สึกว่าลูกของตัวเองอาจจะขาดความมั่นใจนะคะ หรือว่าไม่ค่อยเขาเรียกอะไรมีโลกที่แบบว่าไป คือเป็นโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงอะ่ะ บุคลิกไม่ดีนะคะ Muse by Metinee เนี่ยช่วยได้ เราเนี่ย train น้องๆหลายคนมากเลยนะคะ ที่มาแล้วก็ไม่มีความมั่นใจเลยนะคะ เราก็ตอนเนี้ยเห็นเลยนะคะว่าน้องๆเนี่ยไม่มีความกลัวแล้ว บุคลิกดีนะคะ mindset ก็ ค่ะ ก็ได้มาจากครูเกตเลย ก็ยินดีนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เข้ามาสมัครได้เลยเทอมใหม่กำลังจะเริ่มวันที่ 29 ตุลานี้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Line Official หรือ IG ก็ได้ของ Muse by Metinee ค่ะ
อ่า